คุณเจคะ
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย เป็นเพื่อนสนิทกันมา10 ปี ยังกล้าแย่งแฟนฉันอีกเหรอ เจ๊บ้าทำไมฉันต้องมาเป็นเลขาของแฟนตัวเองด้วยเนี่ยขอโทษค่ะ หวาน แกมาทำอะไรที่นี่อ่ะ อย่าบอกนะว่าแกมาทำงานที่นี่เหมือนกัน
บังเอิญจังเลยเนาะ
นั่นสิ เดี๋ยวนี้สวยขึ้นเยอะเลยอะแก
แกก็เหมือนกันเลย
เจ <coughs> คุณเจคะ
มีอะไรครับ
คนนี้หวานค่ะเพื่อนสนิทฉันเอง
เฮ้ยเขาหล่อมากเลยอะ
คนนี้แฟนฉันเองไงแก
ทำไมเขาถึงได้แต่อะไรดีๆนะ
สวัสดีครับ ยินดีที่รู้จักนะครับ แล้วนี่คุณมิว ช่วยตามผมไปที่ห้องทำงานที ตอนนี้เลย
อะไรอีกแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินข้าวกันนะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
เราสองคนก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อ่ะ ทำไมเขาถึงได้เป็นแฟนประธานบริษัท
อร่อยดีใช่ไหม
อ้าวมิว คุณเจ กินข้าวกันอยู่เหรอ
มากินด้วยกันสิเนี่ยเจทำเองเลยนะ
ขนมปังก็อร่อยนะ ผมโรยโนริสาหร่ายเข้าไปด้วยอะ
สลัดนี่ดูน่ากินจังเลยนะ ดูแล้วเนี่ย เราสองคนน่าจะชอบอะไรที่คล้ายๆกันอยู่นะคะ
ผมค่อนข้างที่จะอิ่มแล้วครับ คุณทานให้อร่อยนะ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อน ตามสบายนะครับ
งั้นแกกินของฉันก็ได้ ฉันกินไปไม่กี่คำเอง
ในเมื่อเขาชอบแบบเนี้ย ฉันก็แค่ทำตัวให้เหมือนมิว ง่ายจะตาย
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำอะไรกันอะ
มิว เอ้า มิวคือ
มิว ถ้าอย่าเพิ่งเข้าใจเราสองคนผิดสิ ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าเราสองคนน่ะ มันดูคล้ายกันเกินไป อีกอย่างหนึ่งอะนะ คุณเจเขาคงไม่ทันสังเกตอะ ก็เลยคิดว่าฉันน่ะเป็นเธอ เราสองคนเป็นเพื่อนกันนี่ เธอไม่เชื่อใจฉันเหรอ
งั้นก็อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วกัน สูตรนั้นอะของฉัน เอาไปคืนด้วย
ชุดของคุณนะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้นะ
ชุดนี้เป็นของฉันต่างหากล่ะ
ทำสีผมใหม่มาเหรอครับ คุณหวาน
บังเอิญจังเลยนะคะ
ชุดนี้มัน
พอดีว่ามิวเขาบอกว่าเขาใส่แล้วไม่เหมาะค่ะเขาก็เลยให้ฉัน เป็นไงคะ คุณคิดว่าสวยไหม
ก็ดีครับ นี่คุณหวาน ทำอะไรเนี่ย
คุณเจคะ ฉันขอโทษนะคะ เอางี้ไหมคะเดี๋ยวคุณไปที่บ้านของฉัน แล้วก็จะได้ถอดเสื้อนี้ซักนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คุณหวานครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าผมเป็นคู่หมั้นของคุณมิวเขา รบกวนเว้นระยะห่างด้วยครับ
ทำไม บ้านแกก็จน ฐานะการศึกษาอะไรก็ไม่ดีสักอย่างอะ แถมยังชอบทำตัวเลียนแบบฉันอีกด้วย ทำไมในสายตาของเจเขาถึงไม่มีฉันทำไมถึงมีแต่เธอฮะ
ใครเลียนแบบใครก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจนะ แกนี่มันหน้าไม่อายจริงๆเลยอะ เรียนมาตั้งเยอะ สาระแก่นสารเนี่ย ไม่เคยเข้าสมองเลยอะ
แกว่าอะไรนะ
ดูฉันนะ
มิวทำฉันอะ
หวานเขาทำฉันนะคะ ฉันกลัวมากเลยอะ
ไม่เป็นไรนะ ก่อนหน้านี้ ผมเห็นแกมิวเขาหรอกนะ ผมเลยทำดีกับคุณ แต่ว่าตอนนี้ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมต้องเชิญคุณออกจากบริษัทผมไปเดี๋ยวนี้เลย
แต่ว่ามิวเขาเป็นคนไม่ดีนะคะ มิวเขาเสแสร้งอะ
เล่นละครจบหรือยังครับ